มานะเจ้า ครัวสาวสองพันวันนี้ ขนมจีนน้ำยา ขนมเส้นน้ำยาปัตตานีนะเจ้า แล้วเหลืองน่ากินเลยนะเจ้า ขนมเส้นเลิศนะเจ้า ผัก อื้อหือ เราต้องเพิ่ม เราต้องเพิ่ม เราต้องกินนะเจ้า มาแล้ว หมู่คณะมาแล้ว เจิญเลยเจ้า พร้อมแล้วเจ้า
โอ้ย เอาอยู่มันก็เอา
อันนี้น้ำยา
เจ้า หมู่คณะมาแล้วเจ้า วันนี้แป๋งห้องครัว แล้วก็น้ำยาปัตตานีนะเจ้า นะช่าง เจ้า ลำเจ้า มา อ้อมตังปุ้นก็ได้นะเจ้า เต็มโต๊ะเลย บ่ต้องห่วงนะเจ้า นะ เนี่ย ห้องครัวเราเสร็จแล้ว
ต่างกันยังไง
ตอนนี้ พออีน้องต้องใส่ไม้ขีบกิ๋น ตึงผ่อหน้าผ่อต๋าไปสักคนนั้น
ก็เปิ้นหื้อมากิ๋น เปิ้นจึงหื้อมาเดือด
เจ้า
ป๋าจวนมากิ๋นเหรอ
อันนี้ช่าง
อันนี้มาต๋ามจุดประสงค์ ป๋าจวนมากิ๋น ครัวสาวสองพันเนี่ย
เจ้า เป๋นอย่างใดพ่องนะ กิ๋นแล้ว อันครัวสาวสองพันลำบ่ลำนะเจ้า ผ่อเลยเนอะ เจ้า ลำหรือไม่ลำ ถ้าบ่ลำก็ฟ้อนนะเจ้า
ป๋ายูน
ลำอร่อยนะ
เจ๊วันเป๋นคนทำ ปี้สาวสองพันเป๋นคนจ่ม เปิ้นหื้อมากิ๋น เปิ้นจึงมาจ่ม
เจ้า ว่าอะไรเหรอ ว่าใหม่เหรอ
เปิ้นจวนมากิ๋นขนมเส้น เปิ้นจะจวนมาจ่มเจ้า
เจ้า ผักบ่เอากะให้
เอาใส่ผักตวย
ยังบ่ใส่ผัก
ไอ้เอาเต็มตี้เลยเจ้า เปิ้นบอกว่าผ่อหน้าโอเดสแล้วเปิ้นก็มีความสุขแล้วอีก เจ้า
ก็มาใส่มามักผักนี่ เอาน้ำป๋ามาหื้อเปิ้นเยียะหยัง
เอาเผื่อเปิ้นมักเก็ม
เอาน้ำป๋ามาหื้อเปิ้นเยียะหยัง เจ้า อ่ะ เลิศนะเจ้า อ่ะ มักจะได้ใส่อย่างอั้น
เทน้ำใส่เลย
เจ้า
เออ
สูตรเป๋นหยังก่อ
อ่ะ ปัตตานี น้ำยาปักษ์ใต้ ปัตตานี โอ้ย เด่นน้องเด่นนภามีไหนเจ้า
เด่นนภา
หายทุกครั้งเจ้า
ครับ
ถ้าใครได้ตั๋วนี่นะจะมาปะตั๋ว อ๋อ ฮับโทรศัพท์อยู่ เพราะอันนั้นนี่อย่างหนัก โอ้ อันนั้นนี่อย่างหนัก เปิ้นหื้อมากิ๋นข้าว เปิ้นหื้อมาถ่ายรูป ตั้งกล้องนี่กะ
แล้วมันมีสองน้ำ
เลิศ
ทำไมมีสองน้ำอ่ะ
อ๋อ น้ำเดียวนี่แหละ
อ๋อ แต่เปิ้นแยกมาไว้สองที่ เผื่อตักแล้วมันจะจนกั๋น
โอ้
เนาะ ไม่อยากให้จนกั๋น อ๋อ อันนี้ช่างนี่จะได้ออกเป๋นดาราทุกคนนะวันนี้นะ
พี่ไปพอนะ
เจ้า ขอบคุณช่างที่มาเนรมิตนะเจ้านะ ห้องครัวหื้อนะเจ้าเนาะ อันนี้ป๋ายูนเจ้า เจ้าภาพเก๊า แต่บ่ได้เป๋นเบาหวานนะเจ้า เป๋นเก๊าบ่ได้
ไปอยู่กับเขากับพี่
เจ้า เจ้าภาพเก๊านะเจ้า เลิศ มาโห เจ๊วันมีไหน น้องต้นมีไหนลูก
เจ๊วันอยู่นี่เจ้า
มาเลย แม่แบบฝีมือ ต้องมาชิมฝีมือ
มีอันนี้ แกงเคยปลา
นั่งเลยเจ้า บ่เอากะเก้าอี้ บ่เอากะไอ้ ครับ หรือว่าตึงมันนั่งกิ๋นข้าว
มายืนกิ๋นลำ
ยืนกิ๋นลำครับ
อ๋อ ยืนกิ๋นนี่ลำดีเนาะ มานั่งกิ๋นข้าวไอ้เนาะ เจ้า เอาต๋ามสบายเลยเจ้า หาว่ายืนกิ๋นนี่ลำดีเหรอ มานั่งวะ
มีแกงเคยปลาอีก
เอามาเลย เอามาแกงเคยปลา แกงส้ม ไอ้อย่างก็ เดี๋ยวนะพามาสอบมันน้ำใจกะบูดู เอามาหื้อมันเลย โอ้ มันมาแล้ว โอ้ มันมาแล้วว่ะ มาละ เด่นนภาคนสวย
แกงเคยปลานี่เคยกิ๋นก่อเด่น
เคยจ้ะ
แล้วมึงไปเกยกับมันตี้ไหน
ไปเกย เคยปลานะ ไม่ได้เกยเคยเด่นนะ
ไม่ใช่ ไปเคยมันตี้ไหนเด่นนภา
แกงเคยปลา ไม่ใช่แกงเคยเขียนละอง มันคนละอันกั๋นนะ
ดอก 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 เออ ขี้โลภเส้น แต่เฮาตึงหมาเฮาก็ผักละ ขี้โลภเส้นเขาอะ
แล้วใบตองไปไหนใบตอง
น้องใบตองไปโรงเรียนเจ้า มันมาอยู่ก็ดีแล้ว มันปากนักถามย่อย ถามอย่างนั้นนะ อันนี้อะหยัง อันนี้อะไร อันนี้อะหยัง อันนี้อะไรอะ แล้วเฮาก็ต้องมานั่งตอบ
โดน ระวังโดนเนอะ ประชาชนจะเดือดร้อน FC จะเดือดร้อน
เรื่องหยัง
ครัวสาว 2000 สาว 2000 มาเนี้ย สักอย่างเป๋นเจ๊วันเนี้ย
เอาวันนี้เปิ้นสูตรปักษ์ใต้ปัตตานี กูเป๋นคนเมือง
เอาบ่เกี่ยวเนาะ
เอาบ่เกี่ยว อันนี้มันน้ำยาปักษ์ใต้ปัตตานี
สูตรครัวสาว 2000 แต่เจ๊วันเป๋นคนทำ
อ๋อ เอา ข้าสองคนมาตันเตื้อเจ้าวันเนี้ย ยังไม่ตาเตื้อ เจ้า ครัวยังไม่เสร็จเตื้อ
สรุปเป๋นครัว
ครัวสาว 2000 เจ๊วันเป๋นคนทำ เจ้า
ป๋ายูนเป๋นคนกิ๋น
ป๋ายูนเป๋นคนกิ๋น ออกทุนด้วย ออกตังค์ด้วย โอเคนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ทุกท่านตี้ วันนี้นะเจ้า สลา โอ้ ไปนั่งอย่าตากแดดมาเพ ไอ้โหย มานี่ มานี่เร็วๆ เนี่ย ที่นั่งมีเยอะแยะ โอ้ย มา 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 มานั่งนี่ เอาเลยนะ มาเนี่ย ที่นั่งเยอะแยะ
อีเป้
ลำเหรอ ครัวสาว 2000 เย้ ครัวสาว 2000
เจ๊วันเป๋นคนทำ
เจ้า คืออย่างนี้ เพื่อนจากปักษ์ใต้นะเจ้า มาทำหื้อเพื่อนตี้มาจากปัตตานีนะเจ้า คน แล้วก็กะปินี่จากนครศรีธรรมราชนะเจ้า ปลาทับทิมนี่ ปลาที่เราแกะไว้นี่ปลาอย่างเหรอ ปลาทับทิมนี่เป๋นปลาทับทิมตัวเมียที่ยังไม่ผ่านการผสมพันธุ์นะเจ้า แล้วรสชาติมันจะหอมหวาน หนุ่มๆ กิ๋นแล้วติดใจนะเจ้า หนุ่มๆ กิ๋นแล้วติดใจ อ่ะ
เอาเลยเจ้า เอาเลยเจ้า
เอาเลยเจ้า เอาเลยเจ้า ขอบคุณเจ้า
อาหารอร่อยจะต้องคู่กับสาวงามค่ะ
เจ้า
ราดน้ำเยอะๆ อ่ะ
ราดเยอะๆ นะ อันนี้คือขาดน้องใบตองคนเดียวไปโรงเรียน แต่มันบ่อยู่ก็ดีมาถามย่อย เนาะ อ๋อ อันนี้ทำไมไม่พูดว่าอันนี้ อันนี้แบบนี้ อ๋อ ถ้าเขาว่า มึงถามอย่างนั้นก็หนูไม่รู้ เหรอ เจ้า ที่ครัวสาวสองพันเร็วๆ นี้ ที่นี่นะเจ้า ทุกวันคุณติดตามได้นะเจ้า ขอบคุณทุกท่านนะเจ้าที่มาสร้างสีสันในวันนี้มีน้องโอเด็ด 70 กิฟมหัศจรรย์ น้องเด่นนภาแจ้
มีเวลาอู้เต็มปากอยู่
เจ้า ก่ำลังเต็มปากอู้บ่ได้นะเจ้า ป่ะแล้ว โอเค แล้วก็ในห้องครัวเราก็เสร็จแล้วนะเจ้าเนาะ ตอนนี้ถ้าช่างเอาบันไดออกติดห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ครัวสาวสองพัน อาหารครบเครื่อง อิ่มตาอิ่มใจ ได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาเมือง ติดตามได้ที่นี่นะเจ้า ครัวสาวสองพัน เร็วๆ นี้ วันนี้ช่างเต็มเลยนะเจ้า ช่างมาติดตั้งอุปกรณ์นะเจ้า ตั้งห้องครัวใหม่ เพื่อที่จะทำอาหารให้คุณอิ่มตาอิ่มใจและเพลิดเพลินไปกับภาษาไทยภาษากำเมือง พี่สาวสองพันและน้องใบตองนะเจ้า แป๋งแล้วเจ้า จะเสร็จแล้วนะเจ้า รอเลยนะเจ้า ติดตามเลยนะเจ้า ครัวสาวสองพันเจ้า